วันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันสำคัญ วันหนึ่งนะ ถึงเวลา ของอุบาสิกาใช่ไหมเขาเรียกอุบาสิกา เฌอแตม นะ ได้ใจพร้อมใจถึงใจ มันพร้อมถึงพร้อมนะ จะสละ ความสวยสละ ความงามเนี่ย คนที่ จะสละ ตรงนี้ได้นี่ มันต้อง ใจเด็ด เข้มแข็งแล้วก็อาถรรพ์พอ เพราะว่า หลายคน รอให้พร้อมก่อน รอให้พร้อมก่อน หนูจะหาโอกาสมาหาแม่ครู รอโอกาส แล้วคิดเลยว่าโอกาสมันจะมา นั่งรอโอกาส ไปรอทุกอย่างมันพร้อมก่อนค่ะ คือว่า วันที่พร้อมมันไม่มีหรอก อวิชชา เรียกว่า กิเลสทั้งหลาย มันจะหลอกเราไปเรื่อยๆแหละ หลอกว่าวันนี้ร่างกายไม่พร้อม นะ วันนี้ กำลังไม่พร้อม ทรัพย์สินไม่พร้อม เงินทองไม่พร้อม คนไม่พร้อม เนี่ยใจเราต้อง ใจต้องเด็ด คือมัน เราต้องพร้อม มันทุกอย่างมันพร้อมมันอยู่ที่ใจ แต่ตอนนี้แม่ครูก็ ใจพร้อม ก็คือทุกอย่างพร้อมหมดเลย ก็เพื่อพวกเราแหละ เราก็โน้มเก็บกุศลไป วันนี้ เขา สละ ด้วยใจที่อาถรรพ์เพื่อพวกเรานั่นแหละ ให้กุศลพวกเราทั้งหมดทุกคน ก็ เก็บกันไป และแม่ครูก็ จะต้อง หักกับมันนะหักกับมัน ก็เรียกว่า หักกับมันอย่างอาถรรพ์ คือหักกับกิเลสตัณหาทั้งหลาย เมื่อไรที่ใจพร้อมทุกอย่างมันจะพร้อมเอง ขอให้ใจพร้อมอย่างเดียวเป็นพอนะ อันนี้ก็ ฝากถึงทุกคนเลย ขอให้ใจเราพร้อม แล้วก็ไม่ต้องรอว่า ช่วยพ่อช่วยแม่ก่อนช่วยลูกช่วยหลานก่อน อย่างเงี้ย คือเราเนี่ยตัวเราต้องสำคัญก่อน ตัวเราต้องว่าง สำเร็จก่อน แล้วก็ พอถึงเวลาที่มันไปจริงๆเนี่ยมันไปคนเดียวนะ เราเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันหนักๆมากๆเราจะเจออยู่คนเดียว มันไม่มีใครลงมาคลุกอยู่กับเราหรอก แต่สุดท้ายแล้ว ที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะทุกคนที่ทำเนี่ย ก็เพื่อครอบครัว เพื่อสามีเพื่อภรรยาเพื่อลูกเพื่อทุกอย่าง งั้นก็ ขอให้ทุกคน ดู ตอนนี้ก็ เนี่ย ดูอุบาสิกาเนี่ยเฌอแตมเป็นตัวอย่าง มันต้อง ใจมันต้องอย่างนี้แหละ รอบนี้นะ ที่เราจะเจอกันรอบนี้เขาเรียกว่า รอบยกทีม เข้ากระแสแห่งโสดาบัน ยกทีมเข้ากระแสแห่งโสดาบันดังนั้น รอบนี้ มาสเตอร์ ไม่ปล่อยไว้แน่ อย่างนั้นก็ต้องเข้ากระแสแล้วว่า ทีนี้การที่ ทุกคนหลายคนอาจจะกังวล เดี๋ยวเข้าโสดาบันแล้ว ทางโลกมันจะเป็นยังไง หรือว่ามันจะเป็นยังไง เอาเหอะ ให้มันเข้าเถอะ เข้าแล้วจะมั่งคั่ง ทุกคนจะ ได้ความมั่งคั่ง เพราะว่า เวลาที่ทุกๆอย่างมันทำงานเนี่ย สังเกตไหมว่ามันทำงานด้วยความว่าง ในเรื่องของควอนตัม เราลองสังเกตดูว่า อนุภาคที่เล็กๆเนี่ย ในทฤษฎีของควอนตัม คืออนุภาคที่เล็กเนี่ยนะ เวลาที่เราจะจดจ้องหรือว่าเราจะ ใช้กล้องไปจับ อนุภาคตัวนี้ พอเราจดจ้องหรือ มีใจมีการกระทำของจิต ปั๊บนี่นะ พวกอนุภาคทั้งหมดทั้งหลายมันจะกลายเป็นพลังงานทันที นั่นหมายถึงว่ามันไม่มีตัวตนเลยมันหายไปเป็นพลังงานไปแล้ว แล้วถามว่า ตัวเรา ก็ประกอบไปด้วยอนุภาคเยอะแยะมากมาย มนุษย์เราก็ประกอบด้วยรูปกับนาม ก็คือสสารพลังงาน เราณตอนนี้ มันเป็น นามธรรม ด้วยความคิดความอะไรต่างๆ แต่ว่านามธรรมเนี่ยมันก็กลับมาสู่ รูปธรรมได้ เห็นไหม ควอนตัมเนี่ย พอมีการกระทำของจิตปั๊บนี่ มันเปลี่ยนสภาพของมันเป็น พลังงานอันนี้นักวิทยาศาสตร์รู้เห็น แต่ก็ไม่เห็นเท่าพวกเรา งั้นพวกเรา รู้ว่า ถ้าไม่มีการกระทำของจิตเมื่อไหร่ สสาร พลังงานทั้งหลายเนี่ยมันก็จะก่อตัวขึ้นมาเป็น รูป เนี่ยนามเนี่ยจะก่อตัวเป็นรูป รูปกับนามเนี่ยเป็นของคู่กัน นั่นเราจะทวนกระแส เนี่ยทวนกระแสของรูปนามเนี่ย คือฝืนกฎของธรรมชาติ เล็กน้อย นะเหมือนมันแค่กระเพื่อมกระเพื่อม คือถอยมาที่ความว่างซะ ถอยมาที่ความว่างว่างให้มากๆเราก็จะเห็นรูปนามที่ทำงาน เมื่อเห็นรูปนามกับทำงานเนี่ยนะ เท่ากับว่าเราไม่ได้ไปแตะต้องรูปนามเลยไม่มีการกระทำของจิตที่เราจะไปวุ่นวายกับรูปนาม เมื่อเราไม่ได้ไปจดจ้องทุกอย่างมันเป็นไปจริงได้หมดมันเป็นจริงได้หมด จากนามธรรมทั้งหลายมันแปลสภาพเป็นรูปธรรมรูปธรรมรูปธรรม ตอนนั้นเนี่ยถึงตอนนั้นน่ะทุกคนจะ เข้าสภาวะของความมั่งคั่งสำเร็จในทางโลกในทุกๆเรื่องราว เนี่ยมันต้องถอยมาให้สุด ในการถอยลงมาเนี่ย ตอนเนี้ยมาสเตอร์ก็ ปรับทุกคนเนี่ย ก็บอกแล้วว่า มาสเตอร์พยายามปรับให้ไปถึง 90% แล้วก็จะปรับ รอบหนึ่ง ให้ได้ 100% ตรงนี้หมายถึงว่า สติ MSR ว่างตรงนี้ สติ MSR ก็ ว่างจากความคิดปรุงแต่งทั้งหลาย ไม่ต้องว่างถึงขนาดที่ คุณจะจำเขากำลัง เดินอยู่ขนาดนี้หมายถึงว่า ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นตัวตนทั้งหลายว่างจาก กิเลสตัณหาทั้งหลายความโลภความโกรธความหลง ตรงนี้ มันหมายถึงว่า มันกำลังเป็นผู้ซึ่ง เข้าสู่กระแสพระโสดาบัน ซึ่งมันก็ยากอยู่ ทีนี้มันก็มีสงสัยกันเยอะมากอ้าวก็ว่างเนี่ยมันว่างเนี่ยมันว่างมันไม่ได้ ว่างมันว่างจากความคิดปรุงแต่งทั้งหลายไม่ได้คิดเลย แต่หมดกิเลสยัง อวิชชาหมดยัง ตรงเนี้ยนะ เราก็ต้องถามตัวเอง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มาสเตอร์ก็พูดบ่อยมากเนาะ สติ MSR ว่าง เราทำกันมา นาน ทุกคนก็ได้ผล ในระดับหนึ่ง แล้วก็เห็น ปาฏิหาริย์ของความว่างเยอะแยะมากมาย นี่ขนาดเรายังไม่ว่าง จากกิเลสนะ ทุกคนยังมีกิเลสอะไรยังมีกิเลสใช่ไหม ยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ตรงนี้ ดังนั้น แต่ทุกคนว่างจริงๆว่างจากความคิด เหมือนก็มีหลาย ที่นะที่เขาบอกว่า ให้ทำใจว่างๆไปดูใจที่ว่าง อย่างเงี้ย ตรงนี้เนี่ย เราจะเข้าสู่นิพพาน หรือนิพพานชั่วขณะนิพพานชิมลองอะไรต่างๆนะชิมลางเนี่ย มัน นิพพานจริงๆเนี่ยคือมันไม่มีกิเลสเลย มันจะไม่มีกิเลสมันจะว่าง มันจะไม่มีแม้แต่อวิชชาแม้แต่นิดเดียวก็ไม่มี พวกเราเนี่ยมาสเตอร์ให้ว่างก่อน เพราะว่างจากความคิดปรุงแต่ง มากขึ้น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 ทุกวัน ท้าย สภาวะของว่างตรงนี้มันจะ พัฒนาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าถึง สภาวะว่างที่ ไม่ต้องมีเหตุปัจจัยอะไรแล้วมันก็ว่างขึ้นมา มันว่างโดยที่ผุดว่างผุดสุขผุดว่างผุดสุขออกมาตรงนี้ เนี่ย มันจะเรียกว่า คือว่างที่เป็นสุญญตาจริงๆ นะ ก็ พูดคุยกัน ได้เนาะ ดังนั้นก็ การศึกษารูปนาม เนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ เรื่องของ ธาตุสี่เราเข้าใจลึกซึ้งแล้วหรือยัง ถ้าเข้าใจธาตุสี่ทุกคนจะเข้าใจเลยว่า มันเป็นการประกอบรวมกัน มันเป็นการประกอบของธาตุ ทุกอย่างมันเป็นธรรมธาตุ ที่มารวมกันเข้า เหตุปัจจัยประกอบ มันเอาความรู้สึกมาประกอบเอา ความจำความคิดปรุงแต่ง ความรู้เอาธาตุรู้มาปรุงมาประกอบกันเข้า กับธาตุสี่ดินน้ำลมไฟทั้ง หมดคือธาตุหมดเลย ฉะนั้นสรุปแล้ว รูปนามนี้ไม่มีอยู่จริง เป็นเพียงแต่ธรรมธาตุที่หมุนเวียนเปลี่ยนไป นะ ต่อไปนี้ ความทุกข์เกิดกับ ความทุกข์เกิดขึ้นมาเราเห็น แต่เราไม่ได้ไปทุกข์ เพราะความทุกข์ที่เกิดกับรูปนามขันธ์ห้า เกิดกับรูปนาม เกิดกับกายกับใจ แต่กายใจนี้รูปนามนี้ไม่ใช่ของเรา เนี่ยตรงเนี้ย แล้วทุกคนจะเข้าสภาวะได้ เห็นสภาวะจริงๆนะ ก็ 90% กันแล้วนะ ดังนั้น อีกนิดเดียว นั้น ถ้าครั้งนี้นะ ใครที่ คิด นะ ที่จะสำเร็จอย่างจริงจัง ไปที่ตรง 99.999% เนี่ย ก็ อย่าพลาด ด้วยประการใดๆเนี่ย แล้วก็เอาธงชัยกลับบ้านไป ธงแห่งความสำเร็จธงแห่งชัยชนะ ที่เราเอาชนะ อะไรนะวะ เอาชนะลอยพร้อมก่อน นะ ลอยพร้อมก่อนเดี๋ยวจะหาโอกาสไปหาแม่ครู รอให้พร้อมก่อน เดี๋ยวจะไปหามาสเตอร์ วันพร้อมมันไม่มีหรอก ก็ เข้มแข็งอาถรรพ์ วันที่มาสเตอร์เดินเข้าป่านี่ เป็นวันที่มาสเตอร์ สละ ทุกอย่าง แม้แต่ชีวิตก็สละณวันนั้น การที่เราสละหมดทุกอย่างแม้แต่ทั้งชีวิตของเราอะ ตอนสภาวะนั้นมันเป็นขณะจิตถูกไหม ขณะจิตที่ก้าวลงมาจากรถคุณแม่แล้วก็น้องๆไปส่งนะ หลายคนที่ไปส่ง คุณแม่ก็น้ำตาไหลมาก ท่านจะไปลำบากไหม น้องๆก็ แต่พอเราก้าวลงจากรถแล้วก้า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 วไปนี่ มันสะเทือน มันสะเทือน ไปซื้อก็สะเทือนแบบ เราจะรู้เลยว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ผิด งั้น ทุกคนก็ เป็นลูกศิษย์ลูกหากันก็ ให้เด็ด ใจให้เด็ดเข้มแข็งอาถรรพ์ อาถรรพ์กับกิเลส เราไม่ได้ไปอาถรรพ์หรือไม่ได้ไปก้าวร้าวใคร เราไม่ได้ไปก้าวร้าวผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไหน ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน อาถรรพ์กับกิเลสนี่แหละ มาสเตอร์ก็คิดวันที่เดินเข้าป่าไป ธุดงค์เนี่ย ก็ สู้กับกิเลสนี่แหละไม่ได้สู้กับอะไรเลย วันแรกคืนแรกนี่ก็ ท้องฟ้านี่แทบจะถล่มทลายกัน มาสเตอร์ไม่ได้เป็นผู้วิเศษเลย ไม่ได้เป็นอะไรเลยได้เป็นพระพรรษาก็ไม่ถึงด้วยตอนนั้น พรรษาก็ปกติธุดงค์นี่ต้อง5 พรรษาใช่ไหมแต่มาสเตอร์พรรษาไม่ถึงนะ ตอนนั้นแค่สองสามพรรษาเนี่ยก็เข้าแล้ว ไม่สนใจแล้วคือสละชีวิตไปเลย ก็ตายก็ตายไปเลย แต่ว่าการที่ศีลมันครบ และศรัทธามันเต็มพร้อมเปี่ยมเลยว่า เรามันไม่เป็นอะไร วันที่ ถึงขนาดที่ว่ามีสัตว์ร้ายเยอะแยะมากมายไปเจออะไรเยอะแยะมากมาย มันทำให้เรารู้ว่าอ๋อ ความที่เรา ปิดโอกาสตัวเองมานาน อันนี้มันไม่ได้มาโฆษณาชวนเชื่อ แต่ว่าทุกคนลองคิดดู ถ้าเราไม่อาจหาญน่ะถ้าเราจะไปชนะได้ไง มาสเตอร์ก็รอเวลาแหละ ก็รู้อยู่นะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยคุณจะแตม เขาก็ จะต้อง มีวันนี้ของเขา ซึ่งเราทุกคนก็ โน้ม กุศลและก็มุทิตาจิต นะครับคุณทำได้เลย กุศลนี่ แรงกุศลนี่แรง ผู้หญิงนี่ เวลาที่ปฏิบัติเนี่ย มันจะยากกว่าผู้ชายเห็นไหมเวลาที่ ศีลของภิกษุณีเนี่ย ว่าเยอะมากนะมากกว่าพระอีกใช่ไหม พระนี่200กว่านะ โอ้แต่ภิกษุณีนี่เป็น300ไปเลย200 200เกือบ300 300นั่นแหละภิกษุณีนะ มันเยอะมากแล้วก็มันมีข้อจำกัดเยอะ แต่ถ้าเราก้าวเท้าลงไปแล้ว มันก็สำเร็จนั่นแหละ นั่นทุกคนก็ 90% แล้ว วันนี้ ก็ให้ทุกคน ทำใจให้ว่าง ว่างจากความคิดปรุงแต่งทั้งหลาย แล้วก็ฟังเนี่ยอุบาสิกา ฟังอุบาสิกา ต่อไปนี่ จากอุบาสิกา ก็อาจจะเป็น ภิกษุณีต่อไป เป็นภิกษุณี ภิกษุณีนี่ก็ศีลเยอะ300กว่าข้อ ทุกคนว่างๆนะ ทำจิตทำใจวางใจให้ว่างๆน้อมกุศลกับ อุบาสิกา แล้วก็ ฟังเนี่ย อุบาสิกาสแตม ซึ่งอาจจะเรียกผิดถูกบ้างเพราะว่าเพิ่งที่จะเรียน เขาเพิ่งจะเป็นอุบาสิกา ที่จริงอุบาสิกาเนี่ยพวกเราเป็นอุบาสิกานะ อุบาสิกาแต่เพียงแต่ว่าเรามันยังไม่ได้มีการที่ว่า เรียกว่า ตั้งสัจจะ ยังไม่ได้ตั้งสัจจะว่า ฉันต้องเป็นแบบนี้ตลอดฉันต้องเป็นอย่างนี้ฉันต้องเป็นอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นอุบาสิกาอุบาสกอุบาสิกาอย่างเงี้ย แต่ถ้าอุบาสิกานี่ จริงๆเนี่ยนะในสมัยนั้นก็เขาเรียกว่าผู้ที่ ตั้งใจเพื่อเข้าเกษตรจริง ตั้งใจ จริง ไม่ไปมันไม่ไปทางอื่นแล้วไปทางนี้ อ้าวทุกคน ฟังพยายามแล้วก็ทำสมาธิ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาสอบ
เจ้าค่ะ เชิญเจ้าค่ะท่านอาจารย์
น้อมกุศลก่อนนะ น้อมกุศลเยอะแยะมากมาย มันสดมาก แล้วก็เชิญ ขึ้นมาสัก2 คนนะวันนี้นะ